สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่างปานเหมือนเดิมครับ วันนี้ได้อุปกรณ์ เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวมานะหนึ่งตัว อุปกรณ์ตัวนี้นี่ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะ เป็นเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวในที่มืดนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ฐาน สำหรับ ยึด หลอด LED ตัวหนึ่งแล้วก็หลอดไฟ LED ขนาด 5 วัตต์ 5 วัตต์ตัวหนึ่ง เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ย จะ รับได้อยู่ไม่เกิน 20 วัตต์ประมาณนี้ครับ 20 กว่าวัตต์นะไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเต้าหนีบตัวหนึ่ง เราสำหรับต่อนะอันนี้จับการเคลื่อนไหวในที่มืดนะครับ เมื่อเดี๋ยวผมต่อเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองในที่มืดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยว่าต่อแบบไหนนะครับ อันนี้เข้าด้านไหนก็ได้นะผมเทสแล้วเข้าด้านนี้ก็ได้ เข้าด้านนี้ก็ได้ ใช้ได้หมดเอาสายสีเหลืองนะเป็นไฟ ตามนี้นะครับสายสีน้ำตาลเป็นไฟ สายสีฟ้าเป็น นิวตัน ก็เอาสีเหลืองใส่เข้าไป บีบเข้าไปแล้วก็ ใส่เข้าไป อันนี้สายสีน้ำเงินก็ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็ใส่ไปเลยครับขาไหนก็ได้ไม่ระบุสีมาก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ เพราะใส่ขาไหนหลอดก็ติดอยู่แล้ว น้ำตาลใส่เข้าไป น้ำเงินใส่เข้าไป เนี่ยเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะไฟ ก็จะวิ่งมาผ่านอุปกรณ์ไปปกตินะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์จับตรงนี้ วิ่งไปหาหลอด ใส่หลอดเข้าไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะ เห็นว่ามันติดแล้วก็จะดับครับเรื่องปกติครับแบบนี้ เพื่อนไม่ต้องตกใจไป นะฮะ ปิดเปิด นะครับมันจะติดแป๊บหนึ่งแล้วก็จะดับลงนะครับ ในที่แสงสว่างมีแสงสว่างแบบนี้เซ็นเซอร์จะไม่ทำงานนะเนี่ย ระยะเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ได้ประมาณ 3 เมตร 3 เมตรกว่าด้วยซ้ำนะฮะที่ผม test มา เดี๋ยวไปลองในที่มืดกันครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เข้ามาอยู่ในที่มืดนะครับ ระยะ 1 เมตรนะครับ 1 เมตรติดแล้ว แสงสว่างนี่ก็จะติดอยู่ประมาณ 20 กว่าวินาทีนะแล้วก็จะดับลงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ครับ ดับลงแล้ว เดี๋ยวผมจะผ่าน เซ็นเซอร์ในระยะประมาณ 2 เมตรครับ นะฮะติดแล้วครับ ก็จะ นับไปอีก 20 23 24 วินาทีเหมือนกันครับ
ในที่มืดหรือแสงสลัวๆนะครับ
ดับลงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะผ่านระยะประมาณ 2 เมตรกว่านะครับเพราะว่าความสูงผม เอื้อมได้อยู่ประมาณ 2 เมตรกว่า 3 เมตรประมาณนี้ครับ นี่ครับติดแล้ว ระยะประมาณ 3 เมตรเพื่อนๆที่ต่อเสร็จแล้วต่อวงจรครบแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะว่าเอ๊ะต่อเสร็จแล้วทำไมไม่ติดนะครับ ก็คือต้องเอาไปลองในที่มืดครับถึงจะรู้ว่าติดไม่ติดนะครับ เพื่อนก็นำไปประยุกต์เอานะ จะไปติดตรงไหนติดหน้าบ้านติดข้างบ้านก็ได้ครับ ก็มีประโยชน์อยู่ ติดหน้าห้องก็ได้ฮะ เปิดประตูห้องออกมาเนี่ยเมื่อจับการเคลื่อนไหวได้ไฟก็จะติดอัตโนมัติครับโดยที่เราไม่ต้องไปเอื้อมไป เปิดสวิตช์นะหรือว่าคำเดินไปที่มืดแล้วไปเปิดสวิตช์นะ ก็เพื่อนๆก็นำไปประยุกต์ อีกทีหนึ่งว่าจะใช้แบบไหนที่เหมาะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ช่องสายอาชีพ By ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ